เฟ้อมา สองสาม วันทำการนะฮะเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายที่สุดแล้วเนี่ยทางรองประธานเฟดก็ออกมายืนยันนะครับว่าเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นมันไม่น่าจะทำให้ทางเฟดนั้นต้องมีการปรับเปลี่ยนเชิงนโยบายทางด้านการเงินนะครับ พอประกาศออกมาแบบนี้นะครับความเชื่อมั่นก็กลับคืนมาดาวโจนส์เนี่ยเร่งตัวขึ้นมากว่า สี่ร้อยสามสิบสาม จุดนะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นที่เกิดขึ้นมายังทำให้หุ้นในกลุ่มวัฏจักรนะครับซึ่งถูกขายออกไปเนี่ยตอนนี้กลับมามีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับตามการคาดการณ์เรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่น่าจะฟื้นตัวนั่นเองนะครับกลุ่มวัฏจักรการเงินนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆกลุ่มการบินก็มีแรงซื้อเข้ามาและที่สำคัญเองความเชื่อมั่นแบบนี้มันเสริมเติมจากการรายงานของกระทรวงแรงงานสหรัฐด้วยว่ายอดผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานฮะถือว่าต่ำที่สุดนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์โควิดระบาดในรอบที่แล้วนะครับยังคงเดินหน้าต่ำอย่างต่อเนื่องก็หมายความว่าตลาดการจ้างงานในสหรัฐตอนนี้เริ่มรับรู้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทางสหรัฐนั้นใส่เงินเข้าไปเพื่อกระตุ้นการจ้างงานที่เกิดขึ้นมานั่นเองครับ
ค่ะ ซึ่งบรรยากาศแบบนี้นะคะก็ส่งผล